โอ้โหทุกคน ตอนนี้เหมือนมีแบบว่าชุมนุมกันเกิดขึ้นตรงบริเวณห้องดูดไขมันของเราโอ้สวัสดีค่ะ
ชุมนุมอะไรคะคุณ สวัสดีค่ะก็
โอ้
ทำไมต้องเปิด live บ่อยๆด้วยคะ
ค่ะ
คือในระหว่างเวลานี้พวกเรากำลังเตรียมเคสกันนะคะ
อืม
ต่อไปเคสถัดไปก็จะเป็นดูดเหนียงกรอบแก้มทั่วหน้าเนาะเคสนี้แล้วก็อันถัดไปก็จะเป็นดูดไขมันหน้าท้องแล้วก็ต้นขาเนาะ
ค่ะ ว้า ว ค่ะ
ซึ่งอีกเคสหนึ่งเข้าไปเตรียมแล้วเตรียมยาจะไปต้นแขนกับ j plasma หมอใช่ไหม
โอ้ยเตรียมยาเยอะเลย
ก็ น้องๆเขานะคะก็จะมาเตรียมตัวยา อันนี้เป็นน้ำเกลือก่อนที่หมอให้ชมเนาะยังไม่ได้ผสมยาอะไรก็เลยยังไม่ได้แบบ
ค่ะ ค่ะ
ใส่ตัวยาเข้าไปมันก็จะมีพวกยาชาอะไรเยอะแยะมากมายเลยเนาะ
อื ม
ก็พี่ผู้ช่วยค่ะกี่คนขอนับหน่อยเอาเดินไปแล้ว 2
โอ้เตรียมห้องแล้วค่ะตอนนี้
มา ขออนุญาตแนะนำนะคะเหมือนกับแบบอุ้ย
ค่ะ เหมือนเกิดการชุมนุมกันขึ้นที่โรงพยาบาล KMB นะคะตอนนี้
อ่ะใช่
โอ้เยอะมาก
แล้วเคสที่เหลืออยู่อีก5เคสก็มีผู้ช่วยเข้าเคสละ3ท่านนะคะตอนนี้คืออยากจะบอกว่าเตรียมเคสกันใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่างใช่ไหมคะ
เลย
อันนี้ทำอะไรคะอ่ะคุณน้องบีม
สวัสดีค่ะ
มีหน้าที่อะไรคะวันนี้เป็น in charge เหรอคะ
ใช่ค่ะก็คือกำลังกรอกข้อมูลลูกค้าที่มาใช้บริการ
ของหนูทำเคสอะไรดมยาอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
กำลังจะไปดมยาเหรอคะ อ่ะ คุณน้อง in charge ของเรานะคะก็จะเช็คว่า
อ่า
ข้อมูลของคุณหมอดมยาครบแล้วหรือยังเราไม่บอกรายชื่อคนไข้เนาะอ่ะส่วนท่านนั้นนะคะก็จะเป็น run คิวใช่ไหมคะ
อ่า
อ่ะส่วนท่านนี้ทำอะไรนะคะ เช็คเอกสารต้อง complete ใช่ไหม
อ่า
อ่ะไปไม่ต้องยืนรอหมอนานไปเตรียมตัวเพราะว่าอีกหลายเคสเลยนะคะก็เคสถัดไปเหนียงกรอบแก้มแล้วก็หน้าท้องแล้วก็ต้นขาเนาะแล้วก็อีกเคสหนึ่งเป็นดูดไขมันต้นแขน j plasma
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
รอติดตามกันนะคะ เจ้าหน้าที่พยาบาลของหมอก็เร่งกันมากๆเลยนะคะที่กำลังจะเตรียมเคสอยู่คนไข้ของเราที่กำลังอยู่ที่ห้องรับรองนะคะก็ตอนนี้เรากำลังเตรียมเอกสารกันอยู่แล้วก็เตรียมยาเตรียมห้องกันอยู่ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ
ค่ะ ใช่เรากำลังเร่งมือกันเลย
น้องๆเขาก็จะชอบจะไลฟ์ไปส่งข่าวคนไข้ของเราเนาะเพราะว่าจากปรากฏการณ์เมื่อวานที่คนไข้ของเราดูดไขมันไปแล้วก็นอนชมไลฟ์ตัวเองไปอ่ะก็บอกว่าคุณพี่คะทำไมไม่ชมตอนนี้เลยคะก็บอกว่า
ค่ะ ดูไลฟ์ไปด้วย ค่ะ
แอบกลัวนิดหน่อยไม่ขอชมของจริงขอชมแบบไลฟ์อ่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่เปิดไลฟ์ให้ชมนะคะไลฟ์ตัวเองที่ตัวเองกำลังนอนดูดไขมันอยู่ส่วนคลิปนี้หรือว่าไลฟ์นี้น้องๆอาจจะส่งสารถึงกับ
อืม
พี่ๆลูกค้าที่กำลังรอที่จะลงมาห้องดูดไขมันของเราอดใจรออีกประมาณ5นาทีเดี๋ยวจะได้ลงแล้วนะคะเราก็จะใช้วิธีการสื่อสารไลฟ์ถึงคนไข้ของเรานี่แหละเนาะ
ค่ะ อืม
ใช่ไหม
โอ้ใช่ค่ะคุณหมอมีคอมเมนต์เข้ามาอยากดูดต้นขาค่ะอยากดูดหน้าท้องค่ะเต็มเลยค่ะ
อยากดูดก็เข้ามาได้ต้องมาวิเคราะห์กันก่อนนะว่าเป็นไขมันที่ดูดได้จริงๆหรือเปล่าเนาะหรือว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหรือเป็นกระดูกหรืออาจจะเกิดจากการบวมน้ำเพราะนั่นก็คือการดูดไขมันไม่ใช่จะดูดได้ทุกเคสนะเราต้องตัดความเชื่อนี้ออกไปก่อนว่าถ้าเรามีแขนใหญ่ขาใหญ่ท้องใหญ่ต้องดูดไขมันเท่านั้นอันเนี้ยอาจจะเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเราต้องได้รับการตรวจวิเคราะห์กันก่อนเนาะว่าเป็นไขมันจริงๆไหมแล้วเราก็ค่อยมาทำการดูดไขมันกัน
อ่า ค่ะ อืม
มาหมอก็ขออนุญาตให้ชมบรรยากาศน้องๆของเราเนาะในการทำงานขมักเขม้นกันมากเลย
ค่ะ <laughs>
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะสู้ๆค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
ไม่เหนื่อย คนไข้ของเราบอกว่าใกล้จะเสร็จหรือยังเอกสารพี่อยากจะลงมาดูดไขมันแล้วค่ะ
อืม
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
ใกล้เสร็จแล้วเนาะ
ไม่นานเกินรอ
ไม่นานเกินรออ่ะโอเคน้องเคสดมยาใกล้คนไข้ใกล้มาได้หรือยังคะ
ใกล้แล้วค่ะจะเสร็จแล้วค่ะ
อ่ะคุณน้องรันคิวอีกกี่คิวคะ
โอ้อีกหลายคิวเลยคุณหมอ ตอนนี้มีของล่างลงมาแล้วค่ะ
โอเคคนไข้บอกว่าปะเรียกพี่สักทีเถอะพี่อยากจะลงแล้วโอเคค่ะงั้นก็เดี๋ยว
ค่ะ โอเค
ไปเตรียมห้องกันเนาะ
ได้ค่ะ
ขอจบไลฟ์กันแต่เพียงเท่านี้เพราะว่าวันนี้เราจะต้องไลฟ์อีกยาวๆกันเลยนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
อืม ค่ะรอชมได้เลยค่ะ